สวัสดีครับ เรามาสร้างแบบประเมินออนไลน์กันต่อในส่วนที่2 มาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เราสร้าง ส่วนที่1ไปแล้ว ตรงนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาสร้างส่วนที่2กัน ส่วนที่2คือส่วนนี้นะครับ ที่เป็นความคิดเห็น ในการจัดกิจกรรมนะครับ ทำอย่างไรครับ มาต่อจากตรงนี้ครับ ในฟอร์มของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือส่วนที่1ที่เราสร้างแล้ว ทีนี้ส่วนที่2อันนี้นะครับ สังเกตว่าเรามีข้อสอบเดิมนะครับ ซึ่งเป็นการกำหนดนะครับ การทำข้อสอบแบบหลายตัวเลือกนะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้กลายมาเป็น แบบประเมินนะครับ โดยวิธีการเปลี่ยนคือเราแค่ไปเปลี่ยนตรงนี้ จากหลายตัวเลือกนะครับ ตรงนี้นะครับเรากดเข้าไปจะมีให้เรากำหนดว่า เราจะสร้างข้อสอบของเราเป็นแบบไหน ให้เลือกมาเป็น อันนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นอันนี้ครับ ตารางตัวเลือกหลายข้อ ใช้เป็นอันนี้นะครับ ผมกดเลยครับ ปึ๊บ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ข้อสอบของเราจะถูกปรับใหม่แล้ว นะครับ ถูกปรับใหม่นะครับ อันนี้ข้อสอบของเรานะครับ ข้อสอบข้ออื่นเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ใช้แล้ว ผมลบทิ้งเลยครับ ผมไล่ลบเลยนะครับ ของเดิม ให้เหลือข้อที่1ข้อเดียว แล้วเราใช้ข้อสอบข้อที่1ของเรามาทำเป็นแบบประเมินออนไลน์ไป ผมลบเลยครับ ครับ ตรงนี้คือคอลัมน์นะครับ ที่เราจะให้ผู้ประเมินเนี่ย ให้คะแนนในแบบประเมินของเรา เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปปรับแก้นะครับคำตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ข้างบนนี้คือคำอธิบายนะครับ ตรงนี้เป็นคำอธิบายนะครับ เป็นคำอธิบาย เป็นคำอธิบายว่า4หมายถึงอะไร3หมายถึงอะไร2หมายถึงอะไร เหมือนตัวอย่างตรงนี้นะครับ นี่ครับ4หมายถึงอะไร3หมายถึงอะไร นะครับ2หมายถึงอะไร1หมายถึงอะไร นี่นะครับ คือตรงนี้นะครับ ผมก็จะ Copy มาเลยนะครับ ถ้าดูจากของที่เสร็จแล้ว นะครับ จะเป็นหน้าที่2นะครับ จากตรงนี้ นี่ครับ คือส่วนนี้นะครับ ที่เราจะ Copy มาวางเพื่ออธิบายให้ฟังนะครับ กลับมาที่ข้อสอบของเราตรงนี้ครับทำยังไงครับ ผมก็ ไปที่นะครับแบบประเมินที่เราพิมพ์ไว้นะครับ นะครับ คล้ายๆกับอันนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ถ้าผมจะไวหน่อยผมก็ไป Copy อันนี้มาเลยครับ นะครับ จะ Copy ตรงเมื่อกี้มาก็ได้นะครับ ก็วางลงไปนะครับ ตรงนี้ก็คือจะได้มาเป็นตรงนี้นะครับ เพื่ออธิบายนะครับ ต่อไปตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คือ ตรงนี้นะครับที่จะแสดงออกมาเป็นคะแนนตรงนี้ นะครับ เราก็ใส่เลยครับ4ครับ4 3 2 1เสร็จแล้วนะครับ ตรงที่เป็นคอลัมน์นะครับ เป็นคอลัมน์ของเราตรงนี้นะครับ ทีนี้มาทำเสร็จตรงนี้ อันนี้คือคำถามครับ ตรงนี้ นี่คือคำถาม นี่คือคำถาม นะครับคำถามคือตรงไหนครับ นี่ครับ ข้อที่1คืออะไร ข้อที่2คืออะไรนะครับ ทีนี้คำถามผมก็จะ ไปทำการ Copy มาแล้วครับ Copy มานะครับ จากใน Word ที่ผมทำเป็น นะครับ แบบสอบถามจากเมื่อก่อนนี้ที่เราต้องปริ้นเป็นกระดาษไปให้นะครับ ผู้ปกครองทำนะครับ เราก็ตรงนี้เข้าไปใส่ในแบบทดสอบหรือแบบประเมินออนไลน์เลย ผม Copy อย่างนี้เลยนะครับ ทีเดียวเลยนะครับ ลากยาวเลยครับ แล้วก็ Ctrl C นะครับ Ctrl C มาเปิดแบบประเมินครับ ตรงนี้ Ctrl V ไปเลยครับ นี่ครับ ผมได้มาหมดแล้วครับ นะครับ ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่10นะครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นทำไงครับ ผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับ กดทดสอบ กดแสดงตัวอย่าง ครับ ทดสอบ แบบทดสอบที่เราสร้างไว้แล้วนำมาปรับเป็น แบบประเมินออนไลน์ หน้าตาจะเป็นอย่างไร กดเลยครับ แสดงตัวอย่าง นี่นะครับ แบบประเมินกิจกรรมบัณฑิตน้อยนะครับ ก็จะบังคับให้กรอก นะครับ ต่อไป อื่นๆก็นะครับ ถ้า ไม่พิมพ์จะไม่ยอมนะครับต้องพิมพ์นะครับ ถ้าติ๊กแล้วอันนี้ผมติ๊กแค่นี้นะครับแล้วกดถัดไป นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่2นะครับ ทีนี้สังเกตว่าจะมีตรงนี้อยู่นะครับเพราะเรายังไม่ได้ไปปรับแก้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปปรับแก้ต่อนะครับ ผม ออกจากตัวนี้ก่อน นะครับกลับมาที่ฟอร์มของเรา นะครับ นี่ครับตรงนี้ยังติดอยู่ นะครับตรงนี้เราก็ไปเอานะครับ ข้อความ แสดงส่วนที่2ขึ้นมาใส่ครับ ส่วนที่2แสดงความคิดเห็นนะครับ Copy ครับ ครับ คำอธิบาย จะใส่เพิ่มก็ได้ครับแต่แล้วลองดูใหม่นะครับ ลองแสดงตัวอย่างดูใหม่ นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ระดับอนุบาลประถมเลยนะครับเป็นบิดามากดถัดไป นะครับ ก็จะมาจากนั้นผู้ปกครองก็สามารถใส่ไปได้ นะครับ แล้วก็กดส่งนะครับแต่อันนี้ผมยังไม่กดส่งนะครับ เราต้องไปเพิ่มอีกนิดนึงครับ เพราะว่าในแบบสอบถามเนี่ยเรามีตรงนี้ครับข้อเสนอแนะ ตรงนี้ครับเพราะนั้นเราต้องมาสร้างเพิ่มนะครับ วิธีมาสร้างเพิ่ม ตรงนี้ ผมจะเพิ่มส่วนนะครับ กดนี้นะครับเพิ่มส่วน ครับ นี่นะครับทีนี้ ปรากฏว่า ถ้าส่วนไปอยู่ข้างบนเราสามารถจับเมาส์ลากมาไว้ข้างล่างเลยก็ได้นะครับตรงนี้สลับกันอยู่ ลากขึ้นไปแทนเลยก็ได้นะครับ ครับส่วนที่2และส่วนที่3นะครับหรือถ้าเราไม่จับเมาส์ลากเราก็ใช้วิธีการคือลบส่วนทิ้งไปแล้วก็มาสร้างใหม่นะครับ ส่วนที่3ก็คือเป็นส่วนนี้ครับ ข้อเสนอแนะอื่นๆผมก็คัดลอกเลยครับ นะครับจากนั้นทำไงครับเพิ่มคำถามครับ นะครับคำถาม ซึ่งคำถามเราเลือกเป็น คำตอบสั้นๆนะครับเป็นคำตอบสั้นๆนะครับ แล้วก็ใส่ไป นะครับอาจจะ ก๊อปตรงนี้มาหรือว่านะครับ พิมพ์เข้าไปเลยก็ได้ นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างส่วนที่3ที่เป็นข้อเสนอแนะอื่นๆนะครับทีนี้ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ความจำเป็น ในส่วนที่3ในข้อนี้ ผมจะไม่เปิดนะครับ ถ้าเปิดนั่นหมายความว่าผู้ทำแบบประเมินทุกท่านเนี่ย จะถูกบังคับให้พิมพ์ถ้าไม่พิมพ์จะส่งข้อสอบหรือส่งแบบประเมินไม่ได้นะครับอันนี้เพราะนั้นเราก็จะปิดความจำเป็นไว้หมายความว่า ถ้าไม่ทำข้อนี้ก็ยังสามารถส่งแบบประเมินหรือทำแบบประเมิน จนจบได้นะครับส่วนอันนี้อันที่2ความจำเป็น ผมบังคับไว้นะครับว่าต้องทำทุกข้อเพราะถ้าไม่ทำทุกข้อนะครับ แบบสอบถามนี้จะไม่อนุญาตให้ส่งคำตอบออกไปนะครับตรงเฉลยนี่เราไม่มีเฉลยนะครับ ถ้ามีเฉลยติดอยู่เอาออกเลยครับต้องไม่มีเฉลยนะครับ สังเกตนิดนึงนะครับเพราะว่าเรา copy มาจาก อันไหนครับ copy มาจากข้อสอบเพราะนั้นอาจจะมีเฉลยติดมา เราต้องเข้าไปดูด้วยนะครับ ต้องไม่มีเฉลยเลยนะครับ กดดูเฉลยนะครับต้องไม่มีนะครับ คะแนนยังมีอยู่นะครับเราปรับเป็น0เลยนะครับต้องไม่มีเฉลยนะครับ ปรับเป็น0ไป หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีคะแนนนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นนะครับ แบบประเมินออนไลน์ในส่วนที่2นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะต้องกำหนดเป็นคอลัมน์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Copy นะครับ คำถามมาใส่นะครับ ส่วน ข้อเสนอแนะอื่นๆเนี่ย เราก็สร้างส่วนใหม่ขึ้นมานะครับ เราใช้เครื่องมืออันนี้นะครับ ในการสร้างส่วนใหม่ หรือถ้าเรานะครับ ไม่สร้างส่วนใหม่นะครับ เราอยู่ส่วนที่2เนี่ย เราก็ใช้คำสั่งนี้เพิ่มไปเลยก็ได้ครับ เพิ่มคำถาม เพราะฉะนั้นข้อเสนอแนะตรงนี้ก็จะไปอยู่ในส่วนที่2นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องอย่าลืมนะครับว่าตรงข้อเสนอแนะเนี่ย เราจะต้องนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ คือต้องกำหนด นะครับ ความจำเป็นเนี่ยนะครับ ไม่ให้ทำงาน นะครับ เพราะถ้าทำงานเนี่ยนะครับ จะเป็นการบังคับว่าต้องมาพิมพ์นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยผู้ที่ทำแบบสอบถาม เขาไม่มีข้อเสนอแนะนะครับ เขาก็ไม่ต้องการพิมพ์ แต่เราไปบังคับนะครับ เพราะนั้นเราต้องไม่บังคับนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการ สร้างแบบประเมินออนไลน์ในส่วนที่2นะครับ หวังว่า คุณครูคงจะ พอทำกันได้นะครับ ขอบคุณครับ